สวัสดีนะครับ สวัสดียามเย็นนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ใกล้ เวลาที่เราจะพาน้องนะครับ ตะวันนะครับพี่ดัมโบ้แล้วก็แม่กำไลนะครับไปเล่นน้ำแล้วนะครับผม ก็รอพ่อควานนะครับรอพ่อควานแฟร์นะครับมา มา แก้ขาพี่ดัมโบ้นะครับผม ส่วนควานเต้ก็มาเลี้ยงที่นี่นะครับผมมาอยู่ที่นี่นะครับผม ก็ นอนเฝ้าอยู่ที่นี่นะครับน้องตะวันนะครับก็มายืนนะครับ ยืนเฝ้าพ่อควานนะครับแต่พอดีนะครับ เผลอเอ่อพอดีน้องตะวันเอ่อ ยืนหลับนะครับเผลอไปเหยียบเอา อ่า แกงนะครับผมเป็นแกงฟักทองนะครับผม อ่า แล้วก็ ถุงก็ระเบิดนะครับ เต็มเอ่อแล้วก็กระเด็นมาใส่เสื้อพ่อควานเต็มเลยนะครับผมโอ้ ตะวันน้อย ยืนเฝ้าไม่พอนะครับแม่แม่ ยืนเฝ้าไม่พอยัง เหยียบ ยังมาเหยียบแกงใส่อีกนะครับโอ้โห เหลืองเต็มเสื้อเลย ดูนะครับโอ้แม่กำไรกับพี่ดัมโบ้ จูจีจูจีกันแล้ว สงสัยจะอิ่มแล้วนะครับผมดูจากรูปลักษณ์แม่กำไรแล้วนะครับ กลมแป้วเลยนะครับผมถ้ากินน้ำเนี่ย ถ้ากินน้ำนะครับผมถ้ากินน้ำไปแล้วนี่จะกลมมากกว่านี้นะครับแม่กำไรกับน้องตะวันน้องตะวันนี่ก็เริ่มจะกลมแล้วนะครับผมวันนี้นะครับกินหญ้าดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหญ้าเยอะนะครับอาหารเยอะนะครับผมมีแต่หญ้ามีแต่เถาวัลย์ให้กินนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นต้นเอ่อต้นข้าวนะครับผมต้นข้าวที่เขายังไม่ไถนะครับ อันนี้เขาก็ให้กินนะครับผมก็บอกว่า ผูกใส่เลยให้ช้างกินเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเถาวัลย์นะครับดูอ่าตอนเที่ยงนะครับหญ้าตรงข้างหลังพี่ดัมโบ้นะครับยังไม่อันนี้เลยนะครับผมยังไม่ อ่ายังไม่สั้นขนาดนี้นะครับผมพอแม่กำไรกับพี่ดัมโบ้เข้าไปถึงได้นะครับจัดการเรียบเลยนะครับผมจะจัดการเรียบเลยน้องตะวันก็ กินใหญ่เลยนะครับแม่แม่ โอ้แม่กำไร กินคำใหญ่มากเลยนะครับผมโอ้แบบจุใจเลยนะครับกินคำใหญ่มากๆแม่กำไรไม่เห็นพี่ดัมโบ้ลงไปกินก็ไม่ลงไปนะครับผม ก็จะอยู่แบบนี้นะครับเพราะว่าแม่กำไรกับพี่ดัมโบ้นี่ติดกันนะครับผม ติดกันสนิทกันมากๆเลยนะครับถ้าแม่กำไรเดินไปถึงไหนถึงหนึ่งแล้วนะครับพี่ดัมโบ้ร้องเรียกนะครับก็จะวิ่งมาเลยนะครับพาน้องตะวันวิ่งมาเลยนะครับผม โอ้ดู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 เอ็นดูท่ากินมากๆเลย ก็อาจจะลมนิดนึงนะครับแม่ๆอาจจะได้ยินเสียงลมนิดนึงนะครับผมต้องขอโทษขออภัยนะครับ หมดลงไปแล้ว วันนี้นะครับเราพา น้องตะวันพี่ดัมโบ้แล้วก็แม่กำไรนะครับมาเที่ยวป่านะครับผม ก็จะได้มาเล่นโคลนคลายเครียดกันนะครับผม เล่นโคลนเล่นตมคลายเครียดนะครับ เดี๋ยวพ่อควานจะพาไปดูหญ้านะครับผมดูหญ้าที่น้องช้างของเราได้ทานนะครับ โอ้นี่นะครับหญ้านะครับที่ตอนเย็นเอ่อตอนเที่ยงนะครับยังไม่สั้นขนาดนี้นะครับผม ตอนเที่ยงยังไม่สั้นขนาดนี้นะครับ ดูนะครับตอนนี้นะครับ แปลนเกลี้ยงแล้วนะครับผมเดี๋ยว เหลือทางนู้นนะครับผมเหลือทางนู้นเดี๋ยวเราเอาช้างไปผูกทางนู้นด้วยนะครับผมเดี๋ยว วันนี้นะครับเดี๋ยวพ่อควานจะขี่เลี้ยงกินอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับผม นี่นะครับหญ้านะครับ มีทั้งหญ้ามีทั้งเถาวัลย์นะครับผม ดูพี่ดัมโบ้เล่นอะไรอีกแล้วเนี่ย ทั้งวันนะครับพี่ดัมโบ้ ชนแต่ต้นไม้นะครับเดี๋ยวมีงากระเด็นนะครับผม หันมาดูน้องตะวัน น้องตะวันกับแม่กินใหญ่เลย น้องตะวันกับแม่ ตะวันก็กินเก่งนะครับ อันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้ตะวันก็เรียนรู้แล้วนะครับแม่แม่ ตอนนี้นะครับรู้แล้วว่า อันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้นะครับผม อยู่ที่นี่มีแต่อาหารที่มีประโยชน์นะครับผมอย่างเถาวัลย์บางชนิดนะครับ ก็ช่วยนะครับก็ช่วยเป็นยาบำรุงเป็นยารักษาร่างกายให้น้องช้างได้นะครับผมแล้วก็ต้นไม้บางชนิดอย่างต้นถ่อนต้นคอยนะครับผมแล้วก็ หลายๆอย่างนะครับที่น้องช้างก็กินลงไปนะครับมี ประโยชน์นะครับมีประโยชน์ต่อ น้องช้างทั้งนั้นเลยนะครับผมมีประโยชน์ต่อน้องช้างทั้งนั้นเลยนะครับ ดูนะครับดู มือน้อยๆของน้องตะวันนะครับ ดึงหญ้าปุ๊บปั๊บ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 เลยนะครับแม่แม่ โอ้แม่กำไร กินคำใหญ่มากเลยนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปั๊บโอ้ย น้องตะวันกินอะไรครับโอ้กินต้นหญ้า น้องตะวันกินต้นหญ้านะครับแม่แม่ โอ้น้องตะวันกินคำใหญ่มากๆเลยนะครับโอ้ ยำละเอียดบ่ล่ะลูก คือกินคำใหญ่แต่มันแซ่บติ แซ่บแห้งติคือกินคำใหญ่แต่กินคำน้อยๆ บ่มีผู้ใดแย่งดอกบักละ ก็จะเป็นสอนอ่าก็จะเป็นการสอนน้องตะวันไปในตัวนะครับแม่ๆสอนน้องตะวันนะครับ เกี่ยวกับอาหารการกินนะครับ ที่แม่กำไรจะสอนน้องนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ผมอ่าตั้งแต่แรกเกิดจนมาถึงตอนนี้นะครับ จนถึงการแยก จนจนถึงตอนแยกนะครับ ผมจนถึงตอนแยกแล้ว ก็จะ มีการสอนกันไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้นะครับแต่แม่ช้างนะครับก็จะสอนนะครับ การสอนของช้างนั้นก็คือการทำให้เห็นนะครับว่าอันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้นะครับผม แล้วก็ เส้นทางการเดินของช้างนะครับ ที่ถ้าเป็นช้างป่านะครับ เขาก็จะส่ง เขาก็จะส่งต่อด้วยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ด้วย ดี เอ็น เอ ด้วยโครโมโซมนะครับผมส่งต่อกันตามทางสายพันธุ์นะครับ ทางสายพันธุ์ทางเชื้อสายนะครับแล้วก็จะรู้นะครับว่าทางไหนเดินไปทางไหนเดินไม่ได้ ทางไหนเดินไม่ได้ทางไหนเดินได้ทางไหนเดินไม่ได้นะครับแม่แม่ช้างเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ช้างเขาจะเดินหากินเป็นวงกลมนะครับ ผมถ้าเป็นช้างป่านะครับ อันนี้ก็เป็นช้างบ้านก็จะ มีพ่อควานแบบนี้นะครับ หาอาหารหาหญ้าให้กินหรือมาผูกป่าแบบนี้เขาก็จะสอนกันนะครับว่า อันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้นะครับ ก็จะ มีอีกเยอะนะครับที่น้องตะวันจะต้องได้เรียนรู้นะครับผม พ่อควานนอนหลับน้องตะวันนะครับ กับแม่กำไลก็ไปยืนเฝ้านะครับผม ดูดูดูไปกินได้แป๊บเดียวพี่ดัมโบ้ร้องก็ขึ้นมาอีกแล้วนะครับแม่แม่ เดี๋ยว น้องตะวันร้องหาอะไรเนาะนี่เนาะ น้องตะวันร้องทำไม ดูนะครับแม่แม่โอ้ พากันลงไปเล่นโคลนนะครับผม พากันลงไป พากันลงไปเล่นโคลนนะครับ แล้วก็พากันกินนะครับผมแวะกินอาหารนิดนึง ดูนะครับพากันลงไปเล่นโคลนนะครับแม่แม่โอ้ย ปุ๊บ ถ้าร้อนก็จะพากันลงไปเล่นโคลนแบบนี้นะครับผม อ่าแบบนี้นะครับก็จะทำให้ช้างนะครับ มีความสุขนะครับ มีความสุขมากๆเลยนะครับ ผมถ้าช้างได้เล่นโคลนนะครับ หรือได้ ออกมาเที่ยวนะครับได้มากินแบบนี้ครับ ก็จะมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพน้องช้างก็จะ ดีนะครับผม น้องช้างก็จะได้อารมณ์ดีสุขภาพดีนะครับผม แต่สงสารคนล้างหน่อยนะแม่กำไล สงสารพ่อควานหน่อยเด้อพ่อควานล้างให้ มันจะได้ สะอาดง่ายไหมนี่ ฮะ น้องตะวันก็เบียดแม่ลงไปแล้วนะครับมือน้อยๆนะครับก็ จก น้ำนะครับจกนะครับมาเล่นนะครับมาเป่า นี่คือความสุขของช้างนะครับผม นี่คือความสุขของช้างนะครับ วิถีคนเลี้ยงช้างบ้านๆนะครับแม่ๆวิถีคนเลี้ยงช้างบ้านๆนะครับก็เลี้ยงแบบนี้นะครับผมตั้งแต่โบราณโบราณมาแล้ว ครับอันนี้นะครับผมก็เป็นผลพลอยได้นะครับผมก็เป็นผลพลอยได้จากการมาเลี้ยงช้างนะครับผม จากการมาเฝ้าน้องช้างนะครับผมก็จะได้อาหารเย็นแล้วนะครับผม อาหารเย็นของเราวันนี้นะครับผมก็จะเป็นหน่อไม้นะครับผม กับเห็ดนะครับเป็นเห็ดเหลืองนะครับผมเป็นเห็ดเหลืองนะครับผม เห็ดเหลืองเนี่ยเราก็เอาอยู่ใกล้ๆนี่นะครับผมอยู่ตรงใกล้ๆกอไผ่นี้นะครับผมแล้วก็หน่อไม้ก็จะเป็นกอไผ่อยู่ตรงนี้นะครับผม กอไผ่ที่พ่อควานนอนนี่นะครับนอนกลางวันตรงนี้นะครับผม ก็ได้หน่อไม้ตรงนี้นะครับผม นำกลับบ้านนะครับไปทำ อาหารเย็นนะครับผมก็ได้ไม่ ได้ไม่เยอะนะครับผมได้ไม่เยอะนะครับแต่พอได้ทานนะครับผม พอได้ทานกับพ่อกับแม่นะครับผม ตัวได้ไม่เยอะนะครับผมแต่พอก็พอได้ทานนะครับ ก็ถือว่า อ่า มาไม่เสียเปล่านะครับผมมาไม่เสียเปล่า สมกับที่นอนเฝ้านะครับแม่ๆสมกับที่นอนเฝ้าทั้งวันนะครับผม ก็เดี๋ยวพ่อควานจะเก็บไปไว้ที่รถก่อนนะครับ